สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พามาดูตู้โชว์ของค่ะ ตู้นี้ทาสีใหม่เป็น สีเทาเข้มๆ ตอนก่อนก็จะเป็นสีไม้ ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เลย ช่วงนี้เขาจะนิยมทาสีค่ะ เป็น ทาสีไม้เป็นแบบ สีที่เราชอบนี่แหละค่ะ อันนี้ไม่ได้ขายค่ะตู้นี้จะ เอามาไว้โชว์ของเฉยๆค่ะ มีเทียนไขนะนั่นน่ะเทียนไขสวยเนาะเพื่อนเนาะ แล้วก็มีกระต่ายนี่ก็ประมาณพันน้อยว่าน่าจะประมาณ 1,800อย่างเงี้ย แล้วก็ โคมไฟ ที่ตั้งเทียนไขแล้วก็กวาง นี่น่าจะประมาณ เกือบ 2,000 นั่นแหละ มีกวางตัวนั้นด้วยมีกระต่าย ก็รูปแล้วก็เทียน สวยไหมเพื่อนพามาดูเฉยๆ ฝนตกอีกแล้วเพื่อนมันดูสิ ฝนข้างนอกฝนตก อยู่ร้าน ได้รูปปั้นอันใหม่มา เป็นลูกแม่กับลูก สวยมากเลยสีเงินเพื่อน แล้วก็มีเสือสีเงิน คนนิยมแบบนี้นะ ใบไม้ร่วง พามาดูนี่ดีกว่ามี ซื้อรูปไอ้นั่นด้วย ม้ารูปปั้นม้ามา สวยนะ ก็ม้า แล้วก็ปั้นม้าคู่ พามาดูวัว วัวตัวเมียกับวัวตัวผู้วัวตัวเมียตัวใหญ่กว่าตัวผู้ตัวเล็ก จริงๆแล้วอยากได้ตัวผู้ให้เป็น ตัวใหญ่เนาะ แต่มันหมดก็เลยมีแค่นี้เพื่อน แล้วก็มี ตัวนี้ด้วยอันนี้ซื้อมารูปช้าง รูปช้าง อันนี้น่าจะประมาณ800นะหน่อยว่า ช้างตัวหนึ่ง ช้างตัวเดียว ก็แต่งร้าน น้อยขายนั้นได้ด้วย ถั่ว ขายถั่วรวมกันแล้วประมาณ 3 อาทิตย์นี้ก็ขายได้ประมาณ 14 ถุงแล้วเพื่อน ถั่วมันก็ถั่วยาวๆอ่ะ ถั่ว runner bean อารมณ์ดีมากเลยเพราะว่าขายของได้ นี่ได้เนี่ยมาใหม่ด้วยเพื่อนดูสิเห็นไหม เป็นน้ำหอมที่ระเหยนะ อันนี้น่าจะประมาณ 150 กว่าบาทเนี่ยแหละนะว่า ก็มีของเยอะใส่ จัดนู่นจัดนี่ สามีน้อยเขาจัดนะ น้อยไม่ได้จัดหรอกของ นี่น้อยจัดดอกไม้ เดี๋ยวเอาเทียน พวกเทียนหอมเทียนอะไรด้วยเนี่ยใช่ไหมเพื่อน ดู เทียนหอม แล้วก็มี น้ำหอมนี่ไง เทียนที่ระเหย อันนี้เป็นไม้ระเหย ประมาณ 200 กว่าบาทเพื่อน กระเป๋าจากเมืองไทยก็ขายได้เรื่อยๆนะ แต่ไปเมืองไทยเลยเพื่อน น้อยไปแล้วล่ะ ทานหมด <laughs> ขอบคุณมากค่ะเพื่อน